สวัสดีค่ะ ค่ะ มื้อนี้ก็มาพ้อกับช่อง Natta สาวบุรีรัมย์พลัดถิ่นค่ะ พอดีมื้อนี้นัดคายากยากจ้ะพี่น้องจ๋า นัดก็คาแบบว่าโละของเก่าในครัวค่ะ แบบว่าเฮาใช้ดนแล้วจ้ะพี่น้อง สมควรแบบว่าจะเอาออก โละออกเบิดเนาะค่ะ แล้วบัดทีนี้ก็เอาของใหม่เข้าค่ะ เพราะว่ามันใกล้จะเทศกาลคริสต์มาสนำค่ะ แบบว่าอยู่นี่เนาะค่ะ อยู่เมืองนอกเนี่ย แต่ละครัวเรือนเขาก็จะโละอันใดแบบเก่า อันใดที่แบบใช้ดนแล้ว อันใดแบบสมควรสิเคลียร์บ้านเคลียร์นี่ไว้ต้อนรับเทศกาลคริสต์มาสนะคะ ก็ต้องแบบเคลียร์ของเก่าออกในบ้านออก รับของใหม่ๆ ก็คือมันก็คล้ายๆกับความคิดแบบว่าคล้ายๆว่ารับแต่สิ่งใหม่ๆ สิ่งดีๆเข้ามีมา สิ่งใหม่ๆเข้ามา อย่างประมาณเนี้ยค่ะ สิ่งดีๆเข้ามาประมาณเนี้ยจ้ะ ก็เลยโละของเก่าออกค่ะ แล้วก็ของเก่ามันก็ดนแล้วเนาะค่ะ สมควรโละออกแล้ว ก็เลยเนี่ยค่ะ คุณสาไปซื้ออันนี้มาจ้ะ Ninja Foodi นะคะ Air Fryer ประมาณนี้ค่ะ เบิ่งในรูปก็คือน้อยพี่น้องจ๋า รู้สึกว่า Air Fryer ตัวนี้มันอยู่ในราคาประมาณ 170 ปอนด์เนาะค่ะ อันที่จริงมันแพงกว่านี้ แต่ว่าอยู่ในช่วงเขา offer นะคะ ก็เลยได้ถูกลงนะคะ ช่วงเขาลดราคานะคะ ก่อนจะถึงคริสต์มาสเนาะค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะ มันตะแคงนะ เอาลงบ่ได้ เพราะว่ากล่องมันเปิดแล้วมันก็อันเศษอันนี้มันไหลออกมาค่ะ นะก็ให้เบิ่งแบบเอียงๆเอาแล้วกันเนาะค่ะ อันนี้เป็นหม้อเนาะค่ะ เป็นเซตของหม้อกระทะค่ะ เซตหนึ่งก็มีอยู่ห้าชิ้นค่ะ ก็มีกระทะสองใบ แล้วก็หม้อสามใบ ไซส์เล็ก ไซส์ใหญ่ ไซส์กลางเนาะค่ะ หม้อแล้วก็กระทะก็มีแบบไซส์ใหญ่ ไซส์เล็กนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเนาะจ้ะ แกะกล่อง Air Fryer นะ บ่คิดบ่ฝันว่ามันจะใหญ่ขนาดนี้ค่ะนะ แบบคิดว่ามันต้องน้อยกว่านี้อะค่ะ เพราะว่าเบิ่งในรูปภาพมันน้อยๆอะค่ะ พี่น้องจ๋า ทีนี้นะกับคุณสาก็เลยคิดว่าเฮาสั่งอันใหญ่เถาะ เพราะว่ามันน้อยเกินไป หยังประมาณนี้นะ เฮาก็แค่สามคนพ่อแม่ลูกก็จริงอยู่ แต่ว่าเบิ่งในรูปภาพนะคะ บัดทีนี้อันใหญ่ที่เฮาสิสั่งน่ะค่ะ มันบ่มีแบบว่าหูจับสีเงินน่ะค่ะ มันมีแต่สีทอง คุณสาอยากได้สีเงิน แบบหูจับสีเงิน ก็เลยเปลี่ยนใจ ก็เลยแบบว่าสั่งอันหม้อน้อยเอา ทีนี้ก็เลยคิดในใจว่า เอ๊ะ มันสิพอเฮาบ่น้อ สามคนพ่อแม่ลูก มันน้อยไปหรือบ่ เพราะว่าเวลาเฮาเฮ็ดกับข้าวแบบใหญ่ๆจั่งซี้ เฮาสิใส่พอบ่ คิดไปทั่วทีปนะคะ คิดไปถึงแบบเฮ็ดกับข้าวแบบใส่ปลา ใส่อิหยังแบบชิ้นใหญ่ๆ มันสิใส่ได้บ่น้อ หยังประมาณนี้อะค่ะ คิดคิดไป บัดนี้ก็เลยตัดสินใจซื้อหม้อน้อย บัดทีนี้พอแต่ได้มา มันบ่น้อยเด้บัดนี้ กล่องบักใหญ่หนึ่งพี่น้องจ๋า นี่ขนาดว่าเป็น Air Fryer หม้อเล็กเด้อจ้ะ ถ้าเป็นหม้อใหญ่กว่านี้นี่ ใหญ่กว่านี้อีกจ้ะพี่น้องจ๋า นัดก็เลยว่าป๊าด ดีนะที่เฮาแบบว่าเปลี่ยนใจแบบสั่งหม้อน้อย ถ้าเฮาสั่งหม้อใหญ่นี่ โอ้ย มันคือสิใหญ่กว่านี้ มันคือสิเกินโตเฮานะคะ แบบว่าเฮาแค่สามคนพ่อแม่ลูก เฮาบ่ได้อยู่แบบว่า 10 คน เฮาอยู่แค่สามคน นี่ยังนัดยังถือว่าใหญ่เด้อจ้ะ นัดบ่ได้คาดหวังว่ามันสิใหญ่ขนาดนี้นะ คิดว่ามันต้องน้อยกว่านี้นะคะพี่น้องจ๋า ถ้าเอาอันใหญ่มา มันก็บ่พอล็อกพอดีจ้ะ มันอาจสิแบบใหญ่เกิน มันก็ตั้งไว้หม่องนี้บ่ได้จ้ะ เนี่ยค่ะ นัดว่านี่มันใหญ่เด้อจ้ะนี่ มันใหญ่อีหลีเด้อจ้ะนี่ ใหญ่สำหรับนัดจ้ะ แล้วก็เบิ่งเปิดออกมาข้างในเขาก็กว้างเด้อจ้ะนี่ กว้างอยู่นี่ ใส่ได้หลายอยู่จ้ะ แต่ว่านัดสิสั่งแบบว่าเป็นแบบ เขาเอิ้นหยังล่ะ กล่องเนาะค่ะ มาฮองไว้ใส่ของ เวลาเฮาเอาเข้าไปทอด เฮาจั่งบ่ต้องแบบว่าสกปรกหม่องนี้เนาะจ้ะ อันนี้ก็แล้วแต่ครัวไผครัวมันเนาะค่ะ แล้วแต่การใช้ การวิธีทอด วิธีหยังจั่งซี้นะคะ แต่ว่านัดนี่คิดว่าน่าจะสั่งซื้อ เขาเอิ้นหยังล่ะพี่น้อง แบบว่าเป็นกล่อง เป็นอันนี้นะคะ แบบว่าเวลาเฮาสิใส่ชิปมันฝรั่งหรือว่าใส่หยังซี้ มันจั่งสิบ่ได้เปื้อนหม่องนี้นะคะ ก็จะได้แบบว่าอบง่ายๆนะคะ ประมาณนี้เนาะจ้ะ สองช่องเนาะค่ะเนี่ย ช่องนี้แล้วก็ช่อง มันก็ช่องกว้างช่องใหญ่อยู่ค่ะ อาจจะมืดเนาะ อาจจะมืดได้เด้อจ้ะ เพราะว่าตอนนี้มันก็ 6 โมงค่ะ อยู่เมืองนอกนี่มันค่ำไวจ้ะ มันก็เลยมืดนะคะ เห็นเงานัดนำ มันก็เลยบวกไป มันก็เลยมืดจ้ะ เนี่ยค่ะ ช่องเขากว้างเด้อจ้ะ ช่องกว้างอยู่สองช่องประมาณนี้ค่ะ จ้ะ ยี่ห้อนินจาค่ะ แล้วก็เห็นคนอื่นเขาใส่หลายคนแล้วค่ะ นัดก็มีแล้วจ้ะ แอร์ฟรายเออร์ แบบว่าอีกแบบหนึ่ง บ่แม่นยี่ห้อนี้นะคะ อีกแบบหนึ่ง แต่ว่ามันดนละค่ะ อันนั้นใส่แบบสมบุกสมบันอีหลี แบบใส่ได้โดนอีหลี คุ้มต่อคุ้มเลยจ้ะ จนได้โยนถิ่มละค่ะ ที่เพื่อนๆก็เคยเห็นนะ เฮ็ดกับข้าวก็จะมีแบบว่าแอร์ฟรายเออร์อีกตัวหนึ่งนะคะ ตั้งอยู่หม่องนี้สีดำๆนะคะ แต่ว่านัดเอาถิ่มแล้วเด้อค่ะ นัดโละ มื้อนี้นัดทำความสะอาดในห้องครัวแบบโละของเก่าออกเบิดเลยจ้ะพี่น้องจ๋า เนี่ยค่ะ ก็ได้แอร์ฟรายเออร์มาเครื่องนี้ เครื่องนี้ก็ 170 ปอนด์เนาะค่ะ อยู่ในช่วงเขาลดราคา ก็เลยได้ราคานี้มา ส่วนหม้อเซตนะคะ หม้อเซตก็มีอยู่สามไซส์ อันนี้เป็นหม้อไซส์ใหญ่ค่ะ ไซส์ใหญ่ แล้วก็ไซส์ปานกลาง แล้วก็หม้อเล็กเนาะค่ะ ซึ่งมีกระทะพร้อมจ้ะ มันเป็นเซตของกระทะกับหม้อเนาะค่ะ นำกัน มีอยู่ห้าชิ้นนำกันเนาะค่ะ แล้วก็ก็ดีอย่างอยู่ที่แบบว่านัดแบบว่าสั่งแบบว่ากระทะแบบบ่ติดนะคะ นอนสติ๊กนะคะ เวลาเฮากับข้าวกับน้ำจะบ่ติดกระทะ เวลาเฮาทอดเนื้อทอดหยังเฮ็ดจั่งซี้ มันก็จะบ่ติดกระทะค่ะ หม้อก็คือกันค่ะ สั่งมาแบบนอนสติ๊กคือกัน แบบว่าเฮ็ดกับข้าวกับน้ำบ่ติดหม้อบ่ติดกระทะคือกันจ้า เนี่ยค่ะ อันนี้ก็เซ็ตของหม้อกระทะก็อยู่ในราคาประมาณ 110 ปอนด์ค่ะพี่น้องจ้า ส่วนมาตัวนี้ก็คือมีดค่ะ ถอยมีดใหม่ละค่ะพี่น้องจ้า มีดเก่าก็ยังใช้ได้อยู่ค่ะ แต่ว่ามันก็ดนแล้วเนาะจ้า ก็ถอยมาใหม่อีกบัดนี้พี่น้องจ้า มีดอันเก่าอยากจะบอกว่านัดใช้บ่ทันครบใบเลยจ้ะพี่น้อง เพราะมันมีแบบหยักแบบอันนี้หลายแบบนะคะ นัดใช้บ่ทันครบเลยจ้ะ มีดอันเก่าโละถิ่มเบิดจ้ะ โละถิ่มเบิด ก็เลยแบบว่าซื้อมาอันใหม่อีก ตัวนี้เป็นแบบคล้ายๆแบบเป็นแบบดูดนะคะ แบบเหล็กดูดนะคะ เนี่ยจ้ะ ขาตั้งเขาก็จะประมาณนี้ค่ะ อันนี้มันมีขาตั้งจ้ะ นี่ขาตั้งหม่องนี้ ก็จะมีไซส์ใหญ่เรียงมาหาไซส์เล็กเนาะค่ะ แบบนี้ แล้วก็มีแบบฮองกันหม่องแหลมๆ หม่องปลายใบมีดเนาะค่ะ เนี่ยจ้ะ ใบมีดก็เป็นเซตของเขาเลยค่ะ แบบว่าสีเขาก็ประมาณนี้ เป็นเซตของสีคล้ายคลึงกันนะคะ เป็นเซตในครัวเรือนเนาะค่ะ มีดที่ซื้อมานี่ มีดนี่อยู่ในราคาเซ็ตของเขาก็ 35 ปอนด์ คิดว่าถ้าจำบ่ผิดเนาะค่ะ ประมาณ 30 กว่าปอนด์ ประมาณนี้จ้ะ มีดเนาะค่ะ แบบว่าเฮาใช้แล้วเฮาก็ล้างแล้วก็เนี่ย แบบง่ายๆเลยจ้ะ หยิบออกง่ายค่ะ แบบว่าแบบเป็นแบบสเตนเลส แบบแม่ดึงดูดนะคะ เป็นเหล็กดึงดูดนะคะ พี่น้องจ้า <laughs> น่าก็เว้าบ่ค่อยอันนี้ถูกต้องปานใดเนาะค่ะ เนี่ยจ้ะ ก็บ่มีหยังหลายค่ะ มื้อนี้ก็เนี่ยค่ะ อยู่แต่ในครัว อยู่แต่ในหม้อในไห <laughs> จั่งซี้เนาะค่ะ พี่น้องจ๋า เฮาแบบว่าแม่บ้านเนาะค่ะ เฮาก็ต้องแบบว่า อันใดที่มันสมควรโละแล้ว เฮาก็ต้องโละออกค่ะ มันใช้โดนแล้ว หม้อจะใช้จะแบบ อันหม่องจับมันกิ่วมันจะหักแล้วเนาะค่ะ พี่น้องจ๋า ใช้โดนแล้วก็ต้องเปลี่ยน ก็ต้องอันนี้เนาะค่ะ เนี่ยค่ะ ก็โอเคอยู่ค่ะ ก็ถือว่ามักอยู่ค่ะ กระทะเขาก็งามดีจ้ะ งามดี เนี่ย แบบเนี้ย หูจับเขา ก็โอเคอยู่จ้ะ แบบว่าแบบบ่ติดกระทะมันก็ดีค่ะ แล้วก็แอร์ฟรายเออร์ก็มันก็สะดวกต่อการทอดการหยังนะคะ แบบอบแบบหยังซี้ แบบบ่ต้องใส่น้ำมันประมาณนี้เนาะค่ะ เนี่ยจ้ะ มันก็สะดวกดีในการเฮ็ดกับข้าวกับน้ำเนาะค่ะ มันก็ใหญ่สำหรับนัดอยู่จ้ะ <laughs> นัดบ่คิดว่ามันสิใหญ่ขนาดนี้จ้ะพี่น้องจ้า คิดว่ามันต้องน้อยกว่านี้นะในรูปภาพนะจ้ะ พอแต่เห็นกล่องปั๊บ มันก็ใหญ่ มันก็ใหญ่แท้ ตกใจ ถามคุณสาว่า เอ้า มันก็ใหญ่แท้เธอ ว่าซั่นนะ คุณสาว่า นั่นล่ะ เธอจะเอาอันใหญ่พอดีล่ะ บ่มีหม่องวาง คุณสาว่า ครัวก็แฮ่งน้อยๆอยู่ คุณสา <laughs> ก็เลยเนี่ยค่ะ เฮาแม่บ้านเฮาต้องมีเนาะค่ะ ของในครัวเรือน ถ้วยจาน แล้วก็อย่างอื่นเนาะค่ะ มันก็ต้องโละออกคือกันค่ะ ถ้วยจานมื้อนี้นะก็โละออกหลายเลย ถ้วยจานอันเก่า เพราะว่าทุกๆครัวเรือนน่ะค่ะ ฝรั่งเนาะค่ะ ใกล้เทศกาลคริสต์มาสเนี่ย เขาจะแบบเคลียร์ของเก่าออกนะคะพี่น้อง ในความคิดของนัดเด้อจ้ะ อันนี้บ่รู้ผู้ใดคิดคือนัดบ่ คล้ายๆว่าเคลียร์ของเก่าออก เสื้อผ้าเก่าก็ต้องเคลียร์ออกเบิดทุกอย่างเนาะค่ะ เคลียร์ออกให้เบิด เพราะว่าเฮาแบบว่าคริสต์มาสน่ะ มันจะเป็นแบบว่าเฮาซื้อของขวัญให้กัน เฮาก็จะได้ของขวัญมา แบบของขวัญ เอาแบบคล้ายๆว่าเอาของเก่าออกแล้วก็รับของใหม่เข้ามา เหมือนกับในความเชื่อของนัดคือคล้ายๆกับว่าเฮาแบบว่าเอาสิ่งเก่าๆ สิ่งที่มันแบบบ่ดีแล้ว มันบ่ค่อยใช้ได้ดีแล้วประมาณเนี้ยค่ะ เอาของเก่าของบ่ดีแล้วเอาออกไปนะคะพี่น้อง แล้วก็รับแต่สิ่งใหม่ๆเข้ามา ก็คือว่าดึงดูดแต่สิ่งใหม่ๆ รับแต่สิ่งดีๆจั่งซี้นะคะ แบบเป็นความเชื่อของนัดเองนะจ๊ะ แบบว่าเอาสิ่งเก่าๆออกไปเนาะค่ะ เพื่อเป็นสิริมงคล เอาแบบสิ่งใหม่ๆเข้ามาในครัวเรือน เข้ามาในบ้านประมาณนี้นะคะ อันเนี้ยค่ะ ในความคิดของนัดประมาณเนี้ยค่ะ เพราะว่าฝรั่งเนี่ยใกล้คริสต์มาส ใกล้เทศกาลคริสต์มาสนี่ เขาเจ้าแบบเคลียร์บ้าน ทำความสะอาด โละนั่นโละนี่ อันใดบ่ดี อันใดหัก อันใดมันบ่สมควรสิใช้แล้ว เขาเจ้าก็โละออก เคลียร์ออกให้เบิดนะคะพี่น้องจ๋า เพื่อต้อนรับเทศกาล คริสต์มาสที่จะมาถึงในเดือนธันวาเนาะค่ะพี่น้องจ๋า เนี่ยค่ะ ก็ทยอยทยอยเฮ็ดไป มื้อนี้นัดเมื่อยหลายจ้ะพี่น้องจ๋า เคลียร์ในครัวเบิดมื้อพี่น้อง เคลียร์เบิดซุอย่าง ก็มื้อนี้ก็มาให้เบิ่งแค่นี้นะคะ มาให้เบิ่งของครัวเรือน เรื่องหม้อๆ ไหๆ เนี่ย มีดๆ หม้อๆ <laughs> จ้า ถ้าเกิดว่ามักคลิปนี้จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจนัดแหน่เด้อค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะ สิได้บ่พลาดทุกคลิปที่นัดลงจ้า สำหรับมื้อนี้ต้องขอลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ